สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับปู่ครัวขึ้นราอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับปู่จะมาดูพัดลมตัวนี้นะครับ พัดลมมิตซูบิชิสิบหกนิ้วตัวนี้ ซึ่ง เปิดแล้วนะครับ ไม่ส่ายครับ เนี่ยครับกดปุ่มด้านหลังเนี่ย นะปู่จะเปิดเบอร์หนึ่งให้ดูนะครับ นะครับแล้วก็กดไปนะครับ ไม่ส่ายครับ เดี๋ยววันนี้ปู่จะมาดูวิธีลองวิธีดูว่า จะทำยังไงให้พัดลมมันส่ายนะครับ ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ พัดลมมิตซูบิชิสิบหกนิ้วตัวนี้นะครับ รูปร่างครับสูงใหญ่ แกนเหล็กนะครับยกมาหนักมากเลย แต่ตอนนี้ ปู่ได้ลองกดตัวนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เปิดดูนะครับเบอร์สาม แล้วก็กดให้มันส่ายนะครับปรากฏว่า ไม่ส่ายนะครับ เนี่ยครับนิ่งเลยครับ ตอนนี้ปู่ก็ไม่ทราบนะครับว่าสาเหตุที่มันไม่ส่ายนั้นนะครับเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวปู่ลองแกะดูหัวกะโหลกหลังก่อนนะครับแล้วเรามาหาสาเหตุกันนะครับว่ามันไม่ส่ายนั้นเพราะอะไรครับ เราไปแกะดูหัวกะโหลกหลังกันเลยครับ นี่คือสภาพของหัวกะโหลกหลังนะครับพัดลมมิตซูบิชิตัวนี้นะครับ เดี๋ยวปู่จะทำการแกะเอาตัวนี้ออกมานะครับ เพื่อเช็คดูว่าแกนตัวนี้ เนี่ยแกนตัวนี้นะครับ มันหลวมหรือมันเฟือง เฟืองสึกยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ เมื่อปู่แกะออกมาแล้วนะครับ ปู่จะสังเกตเห็นนะครับ ลูกปืนนะครับออกมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ นั่นแสดงเมื่อเมื่อเรากดลงไป นะครับ ลูกปืนมันก็จะไม่ลูกปืนอันนี้ครับ จะไม่หล่นลงไปข้างล่าง ก็คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พัดลมตัวนี้นะครับ ไม่ส่ายนะครับ เดี๋ยวปู่ต้องหาวิปู่จะลองหาวิธีเอาลูกปืนนั้นเนี่ยนะครับ ไปไว้ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ ปู่ลองดึงออกมานะครับ ลูกปืนจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับ ในรูตรงนี้ แต่อันนี้ลูกปืน ที่สำหรับล็อกให้มันส่ายมันจะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ ไม่ทราบว่า มันขึ้นมาอยู่ได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวปู่จะลองหาวิธีเอาลูกปืนอันเนี้ย ใส่ลงไปนะครับ เพราะว่าปู่สังเกตดูเฟืองแล้วนะครับ เฟืองของพัดลมตัวนี้ยังไม่สึกนะครับ ไม่สึก เดี๋ยวปู่ลองเอาลูกปืนลงไปนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับปึ๊บ ลงไหมครับ ลูกปืนหล่นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปู่จะลองไปหาก่อนนะครับ หาเจอนะครับแหมโชคดีนะครับท่านผู้ชมก็ต้องระวังนะครับเวลาแกะนะครับ เพราะว่าแกนตัวนี้มันจะมีสปริงนะครับ เห็นไหมครับ มีสปริงอยู่ มันจะทำให้ลูกปืนกระเด็นหลุดได้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับมาแกะออกมาแล้ว แล้วก็ตัวนี้นะครับใส่ไปในเบ้าตัวนี้ จากนั้นเราก็ ค่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับค่อยๆนะครับ ใส่ลงไปกลับที่เดิมนะครับ เดี๋ยวลอง อันนี้ก็ใส่กลับไปที่เดิม เดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันจะ ได้ไหมนะครับ ชึบ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวปู่จะอัดน็อตนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูดูว่า เมื่อเราดันลูกปืนกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ มันจะส่ายไหมนะครับ ถ้าไม่ส่ายแล้วต้องหาวิธีอื่นต่อไปนะครับ ลืมใส่ตัวครับ <laughs> ครับท่านผู้ชมครับจะแกะออกก่อนครับ ช่างจำเป็นก็อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ลองผิดลองถูกไปนะครับ ลืมอะไรไม่ลืมลืมใส่ตัวขาปลานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ แต่ลูกปืนกลับไปที่เดิมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยว่ามันตัวนี้จะส่ายไหมนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เราไปลองกันเลยครับว่าพัดลมตัวนี้จะส่ายไหมนะครับ เปิด กดเปิดปั๊บเข้าไปนะครับ ส่ายไหมครับส่ายไหมครับ ไม่ส่ายนะครับ เดี๋ยวต้องดูสาเหตุอื่นต่อไปนะครับ ตอนนี้ปู่ก็ได้สังเกตเห็น แกนตัวนี้นะครับ แกนพัดลมตัวนี้ ข้างในนะหมุนครับ แต่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม่หมุนเนื่องจากว่าเหมือนมีน็อตตรงนี้นะครับ หายไปตัวหนึ่งเห็นไหมครับ น็อตล็อกตรงนี้หายไปตัวหนึ่งเดี๋ยวปู่จะหาน็อตมาใส่ตรงนี้เดี๋ยวเราลองดูว่า เมื่อใส่น็อตตรงนี้แล้วนะครับ มันจะหมุนไหมนะครับ เดี๋ยวปู่ไปหาน็อตแป๊บนึงครับ ตอนนี้ปู่ยังหาน็อตไม่ได้นะครับ เดี๋ยวปู่จะลองใช้ ไม้นี้ลองเสียบดูก่อนนะครับ แล้วลองเปิดดูว่ามันจะ ส่ายไหมนะครับ เดี๋ยวถ้ามันส่ายแล้วจะหาน็อตนะครับ เดี๋ยวปู่หารูก่อนนะครับ มันต้องแย่รูนะครับ ปึ๊บเข้าไปครับปึ๊บเข้าไป เดี๋ยวลองดูเลยนะครับ ใช้ไม้เสียบไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีรูอัดนะครับ ตรงนี้มันมีรูอัด ลองเปิดเลยนะครับ ปั๊บเข้าไปครับ ส่ายไหมครับ ส่ายไหมครับ ส่ายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปรากฏว่าตรงนี้น็อตหายไปนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ปู่ก็ได้ทำการอัดน็อตใส่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ ส่ายแล้วนะครับ มีสะดุดนิดหน่อยนะครับ มีสะดุดนิดหน่อย ก็โอเคถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นพัดลมที่ใช้ในบ้านเองนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวปู่ลองประกอบแล้วลองเปิดดูอีกทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ ส่ายไหมนะครับ เรียบร้อยครับ พัดลมไม่ส่ายนะครับ ท่านผู้ชมลองแกะดูข้างในแล้วลองหาสาเหตุนะครับ หนึ่งนะครับ ลูกปืนอาจจะหลุดหรือว่าสองน็อตหลุดนะครับ ทีนี้ปู่ก็ พัดลมตัวนี้ก็มีลูกปืนหลุดออกมาอยู่ข้างบน แล้วก็น็อตหลุดไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ปู่ก็ทำการแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็กด ซับสไครบ์ ให้ปู่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ